อยู่ป หนึ่งทับหกค่ะ
อ่าหนึ่งครับผมอันนี้มาคู่มาคู่ฝาแฝดใช่ไหมครับ ไม่ใช่ อ๋อโอ้โหครูนี่ไม่รู้เรื่องเลยครูถามฝาแฝดใช่ไหมไม่ใช่ผู้ชายกับผู้หญิง เออครูนี่ไม่รู้อะไรเลยชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเด็กหญิงพาวพาลินามรศักดิ์ค่ะ อยู่ชั้นป หนึ่งทับสี่ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายชัชนันท์ครับ ผมอยู่ป หนึ่งทับสี่ครับ
สรุปแล้วไม่ใช่ฝาแฝดใช่ไหมเป็นผู้ชายกับผู้หญิงใช่ไหม โอเคขอบคุณครับเชิญครับ อันนี้อันนี้ก็ไม่ใช่ฝาแฝดแต่เป็นผู้ชายกับผู้ชายครูรู้เลยครูเก่ง
ผมสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐนันท์งามวิเศษครับอยู่ป หนึ่งทับสี่ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนนทพัฒน์โคสิคุณการอยู่ป หนึ่งทับสี่
ขอบคุณครับเชิญด้านหลังเลยครับมาค่ะคู่ต่อไป โอ้โห เข้าใจจูงมือกันมา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปิชาปานอยู่ห้องป หนึ่งทับสี่ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสรัญยูครับอยู่ห้องป หนึ่งทับสี่ครับ
ขอบคุณค่ะคู่ต่อไปเลยค่ะ โอ้โห
ผมชื่อเด็กชายศิลภพครับ นามสกุลชื่อศิลภพชาติเดช สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนชนก นามสกุลมั่นคงดีอยู่ชั้นป หนึ่งทับสี่ค่ะ
คู่ต่อไปโอ้โหมาเหมาะมากเลยชุดนี้
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐยศอารุสุริยะศักดิ์ครับอยู่ห้องป หนึ่งทับสี่ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรัชยาศรีจันทร์ค่ะ มาจากห้องป หนึ่งทับสี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คู่ต่อไป
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิจิตรพงศ์อยู่ห้องป หนึ่งทับสี่ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนภัทรครับอยู่ห้องป หนึ่งทับสี่ครับ
ขอบคุณครับ เราได้จดไปแล้วนะคะว่าห้องไหนประกวดมากที่สุด
สวัสดี